พระเจ้าพระยาเวห์ พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่ มีตาแต่มองไม่เห็น พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่มีหูแต่ไม่ได้ยิน และพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่ แม้แต่พระองค์เองก็ไม่สามารถที่จะช่วยพระองค์ได้ แต่พระองค์ทรงสัญญา กับประชากรของพระองค์ว่า เราจะตอบเขา จากที่นั่งสถานของเรา เราจะช่วยกู้เขา เราพอพระทัย ที่จะอวยพรแก่ชีวิตของเขา พี่น้องที่รักยิ่งให้ท่านรับด้วยความเชื่อเถิด ให้ท่านรับด้วยความเชื่อ รับด้วยความเชื่อ ว่าพระองค์ ทรงเป็นผู้นั้น ที่จะช่วยท่าน รักษาท่าน และทรงถวายเกียรติแด่พระองค์ จงให้ชีวิตของท่านเป็นคำพยานแด่พระองค์ ว่าท่านได้รับการช่วยเหลือ พระเจ้าทรงช่วยกู้ท่าน ขอให้ท่านยกมือขึ้นมา ท่านที่เชื่อ และท่านที่ประกาศต่อพระองค์ว่า ใช่แล้ว Yes Amen Amen มันเป็นเช่นนั้น มันเป็นเช่นนั้น ข้าแต่พระเจ้านี่คือมือ ที่ยอมรับ และเป็นพยานให้กับพระองค์ว่า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงช่วยกู้เขา พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ พระองค์ทรงปลดปล่อยเรา พระองค์ทรงช่วยเหลือเรา พระเจ้าองค์นี้ ทรงได้ยินคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าองค์นี้ ทรงตอบเราจากพระที่นั่งของพระองค์ ไม่มีอะไรที่ไกลเกินไปสำหรับพระองค์ ระยะทาง สถานที่เวลา ไม่มีอะไรจำกัดพระองค์ได้ แต่ให้เหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งวินาทีก็เพียงพอที่พระเจ้าจะทรงช่วยกู้คนของพระองค์ ไม่มีคำว่าสายเกินไป พระเจ้าทรงพอพระทัย ที่จะทรงช่วยกู้เรา ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐาน และสารภาพต่อพระองค์ว่า สิ่งที่ข้าพระองค์แสวงหาในโลกนี้คือความโปรดปราน ข้าพระองค์ต้องการความโปรดปรานจากพระเจ้า ข้าพระองค์ปรารถนาให้ทรงโปรดปรานข้าพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์และพระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐานทุกคำของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ละอาย ที่จะบอกกับพระองค์ว่า ข้าพระองค์ปรารถนา และข้าพระองค์ จะทำทุกอย่าง เพื่อให้พระองค์โปรดปราน ข้าพระองค์จะเอาใจพระองค์ ข้าพระองค์จะเยินยอ พระราชกิจของพระองค์ ขอเพียงแค่ ขอพระองค์โปรดปราน แก่ข้าพระองค์เถิด พี่น้องอธิษฐานด้วยกันนะ ขอพระเจ้าโปรดปรานชีวิตของท่าน สิ่งที่ท่านอธิษฐาน พระองค์จะทรงทำให้มันเกิดขึ้น เมื่อสิ่งที่ท่านขอนั้น สอดคล้อง กับน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอความโปรดปราน เทลงมา ขอพระเจ้าทรงโปรดปราน พี่น้องของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงเยียวยาเขา รักษาเขา ขอพระองค์ประทานกำลังที่เขาร้องทูลขอต่อพระองค์ ผู้ที่ขอความเชื่อ ขอพระองค์เพิ่มพูนความเชื่อให้กับเขา เพื่อเขาจะเห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่จากพระองค์ และขอพระองค์ทรง เปิดคลังทรัพย์ของพระองค์ออก มรดกของพระองค์ที่มีสำหรับพวกเขา จะหลั่งไหลเข้ามา อย่างชีวิตของพวกเขา เขาจะโอ้อวด ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพระองค์ทรงอวยพรแก่น้ำมือของข้าพระองค์ น้ำพักน้ำแรงของข้าพระองค์การงานของข้าพระองค์ พระเจ้าทรงอวยพระพร ไม่ใช่โดยฤทธิ์ไม่ใช่โดยแรงไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยสติปัญญา แต่โดยพระคุณ เอามือวางที่หัวใจของท่าน แล้วเราจะอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าคือองค์จอมเจ้านาย ของข้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า พระเจ้า ที่ลูกพูดถึงนี้ คือพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้า คือจอมเจ้านาย ของข้าพระองค์ ทรงเป็นผู้ที่ข้าพระองค์รักและเทิดทูน ทรงเป็นผู้ที่ข้าพระองค์กระหายที่จะเชื่อฟัง ทรงเป็นผู้ที่ข้าพระองค์ปรารถนาจะปรนนิบัติ ทรงเป็นผู้ที่ข้าพระองค์แสวงหา มันเนิ่นนาน จนข้าพระองค์ได้พบกับพระองค์ และข้าพระองค์ได้พบแล้ว ข้าพระองค์จะไม่ยอมเสียพระองค์ไป ข้าพระองค์ขอประกาศว่า พระองค์พระเจ้า คือองค์จอมเจ้านาย ครอบครองเหนือบัลลังก์ของข้าพระองค์เถิด ครอบครองเหนือชีวิต ครอบครองเหนือการตัดสินใจ ครอบครองเหนือทุกสิ่ง ข้าพระองค์ ไม่ปรารถนาจะให้พระองค์เพียงแค่เศษเสี้ยว แต่ข้าพระองค์ปรารถนาให้พระองค์ทั้งหมด ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ด้วยใจจงรักภักดี พระองค์ เป็นจอมเจ้านาย และพระองค์ ทรงอวยพระพรแก่ชีวิตของข้าพระองค์ ทรงดูแล ทรงเลี้ยงดู ทรงช่วยเหลือ ทรงปกป้อง ข้าพระองค์จะขอปรนนิบัติพระองค์ ตลอดชีวิต ไม่ว่ายามมั่งมี หรือยามยากจน ไม่ว่าในสถานการณ์อย่างไร ข้าพระองค์ก็จะไม่ละทิ้งพระองค์จะไม่มีเหตุผลอะไร ที่ข้าพระองค์จะนำมาอ้าง ว่านั่นคือเหตุผลที่ทำให้ข้าพระองค์ต้องละทิ้งพระองค์ไป ข้าพระองค์จะขอติดตามพระองค์ เพราะข้าพระองค์เชื่อเหลือเกินว่า พระองค์จะเป็นผู้นั้น ที่จะทรงช่วยเหลือข้าพระองค์ จากทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ข้าพระองค์ขอเทหัวใจของข้าพระองค์ออก ข้าพระองค์ขอเทหัวใจของข้าพระองค์ออกมา ใจของข้าพระองค์ ที่รักพระองค์เทิดทูนพระองค์และปรารถนาจงรักภักดีต่อพระองค์ ปรารถนาจะเชื่อฟังพระองค์ ด้วยความยินดีด้วยความเต็มใจ ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ สถานการณ์จะไม่เปลี่ยนหัวใจของเรา ขอพระวิญญาณทรงทำให้เราเองนั้น รักพระเจ้ามากขึ้น ขอพระวิญญาณทรงช่วยเรา นำเรา ชี้ทางให้แก่เรา และบอกกับเราว่าเราไม่ควรจะเดินไปในทางนั้น เราไม่ควรจะทำบางสิ่งบางอย่างเหล่านั้น พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงเมตตา อวยพรพี่น้องของลูก ที่แสวงหาพระองค์ เขาจะไม่ขัดสน ไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆสถานการณ์ ไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันว่า พระเจ้าจะทรงทำแค่นั้น แต่ความเชื่อของเราต่างหาก ที่จะทำให้เราได้รับ ทุกสิ่ง ที่บริบูรณ์อยู่ในพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอพระองค์ประทานกำลัง ความเชื่อ สันติสุข เข้าไปในหัวใจของพี่น้อง และเขาจะสามารถพูดได้ว่า ข้าพเจ้า เผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ ผู้ทรงเสริมกำลัง ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน